สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านย่าทัยก็จะมาทำเมนูผัดพริกแกงปลาดุกทอดกรอบนั่นเอง เราจะนำปลาดุกมาล้างทำความสะอาดแล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้คาวนั่นเอง หลังจากนั้นเราก็ตั้งน้ำมันกระทะร้อนดีแล้วเราก็ใส่ปลาดุกลงไปค่ะ เราใส่ปลาดุกลงไปแล้วปลาดุกมักจะน้ำมันกระเด็นนะคะ เราก็จะต้องฝาหม้อปิดสักพักหนึ่งค่ะ พอปลาดุกเราเหลืองข้างหนึ่งแล้ว เราก็จะมากลับด้านอีกข้างหนึ่งทอดให้กรอบเลยนะคะ ถ้าไม่กรอบนี่ปลาดุกจะไม่อร่อยแล้วก็จะคาวด้วยค่ะ ช่วงในเวลาที่เรารอปลาดุกอยู่เราก็มาผสมพริกแกงเลยค่ะ พริกแกงของเราก็ซื้อจากตลาดค่ะ พริกแกงเผ็ดพริกแกงหยาบนี่นะคะ เราก็จะมาเพิ่มกระเทียมพริกแล้วก็ผิวมะกรูดลงไปอีกสักหน่อยค่ะ ผัด
ปลาดุก
ตำเตรียมเอาไว้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาดูปลาดุกของเรานี่ไงปลาดุกของเราก็เริ่มกรอบดีแล้วค่ะ เราจะทอดให้เหลืองกรอบเลยนะคะ กรอบได้ที่แล้ว การที่เราทอดปลาดุกให้กรอบๆแบบนี้จะทำให้ทานได้ทั้งก้างเลยนะคะ เพื่อนๆ ทอดให้กรอบแล้วก็จะเก็บไว้ไม่เสียด้วย บางทีละมื้อนี้เราทานไม่หมดก็จะเก็บไว้ทานมื้อต่อไป ก็จะไม่ทำให้บูดง่ายนะคะ นี่กรอบถึงขนาดเอาทัพพีเคาะดังป๊อกๆเลยนะคะ เพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่น้ำมันลงไปในกระทะเล็กน้อยค่ะ แล้วก็มาผัดพริกแกงให้หอมเลยค่ะ พริกแกงของเรานี่ต้องมาผสมอีกหน่อยค่ะ ใส่ผิวมะกรูด ใส่กระเทียม ใส่พริกลงไปอีกสักหน่อย แล้วจะทำให้มีกลิ่นหอมเข้มข้นค่ะ ก็เพื่อความสะดวกเราจะต้องซื้อพริกแกงตลาดนี่แหละค่ะ แต่ว่าเราก็จะต้องมาผสมอีกสักหน่อยนึง เติมน้ำมันหอย ซอสน้ำมันหอยลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลผัดพริกแกงปลาดุกก็จะมีรสหวานนิดหน่อย ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ผัดพอหอมค่ะ เราก็จะผัดให้หอมๆพริกแกงเข้าที่ได้แล้ว เราก็จะใส่ผิวมะกรูดลงไปอีกสักหน่อยค่ะ ผิวมะกรูดของเราก็ซอยๆ นี่ปลาดุกของเราทอดกรอบๆแบบนี้เราก็จะลงไปผัดเลยคลุกให้เข้ากันเลยค่ะ คลุกให้เข้ากันดี แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดปลาดุกทอดกรอบของเรา ไม่ต้องเติมอะไรอีกแล้วค่ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วผัดพริกแกงปลาดุกทอดกรอบ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ วันนี้เราก็มีเมนูผัดพริกแกงปลาดุกทานมื้อเย็นกันแล้วค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดพริกแกงปลาดุกทอดกรอบนั่นเอง แค่นี้ก็เรียบร้อยอาหารที่บ้าน